ครับวันนี้ก็มาอยู่กับ Samsung Galaxy J6 นะครับในปี 2024 เดี๋ยววันนี้มาลองเล่นเกม RoV แล้วก็ Roblox ยังไหวอยู่หรือเปล่า ซึ่งตัว J6 Plus จะเป็น Snapdragon 425 ยิง 425 เนี่ยเอามาใช้งานทั่วไปก็พอนะครับ แต่ก็พอเล่นเกมทั่วไปบางเกมได้ แล้วก็ราคามันก็ลงมาเยอะมากเลยนะ เมื่อก่อนเกือบ 7-8 พันบาท ตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่ราคาประมาณหลักพันต้นๆน่ะทุกคนประมาณ 1,900 ถ้าเป็นมือสองสภาพดีนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบพอใช้งานได้อาจจะมีตำหนินิดหน่อยก็ไม่ถึง1,000 บาทก็มี เดี๋ยวมาดูในส่วนของการตั้งค่าของเกมนะครับ การตั้งค่าภาพ HD ได้ถึงขั้นสูงนะครับ ส่วนการแสดงผลได้ถึงขั้นสูง ภาพ HD ได้ถึงขั้นสูงมากนะครับ แล้วก็ Particle ได้ถึงขั้นสูงมาก แต่ว่า ผมจะปรับประมาณต่ำนะครับ หรือต่ำสุดหรือมาตรฐานไปเลยนะครับ เพราะว่าไม่ไหว เพราะว่ามันเป็น Snapdragon 425 มันนานแล้วอ่ะทุกคน frame rate สูงเปิดได้นะครับ เขาโคเนี่ยก็เปิดได้นะ แต่ว่าไม่ไหวนะครับ ก็เลยจะเปิด ปรับประมาณนี้แล้วก็เอาแค่โหมด frame rate สูงก็พอนะ ตัวฮีโร่ใหม่ละกันทุกคน นี่จะเป็นตัวชาร์ลอต ฮีโร่ฟรีหรือว่าฮีโร่99 คูปอง นี่ตัวนี้ มันโหดอยู่นะ ถ้าทีมเกิดหรือว่าตัวมันเกิด ซึ่งปกติแล้วจะสุ่มเจอแต่บอท นี่น่าจะเจอคนนะครับ ดูโลโก้แล้วน่าจะเจอคน ฝั่งนู้นเอาลิงมาด้วยอ่ะทุกคน ก็ J6 Plus นะครับ แล้วก็ J4 ก็เคยเอามาทำคลิปแล้ว แล้วก็คลิปพรีวิวการใช้งานต่างๆเนี่ยก็ ไปทำคลิปมาก่อนหน้าแล้วทุกคน ซึ่งถ้าเป็น J6 ยังเอามาพอใช้งานทั่วไปได้นะครับ แล้วก็หน้าจอมันใหญ่ด้วยนะ อย่างดู YouTube แบบนี้ทุกคนรับสายโทรเข้าโทรออกเล่นเฟซเล่นเน็ตก็ยังไหวอยู่นะครับ แล้วก็ราคามันก็พันต้นๆเองทุกคน แต่ถ้าเกิน 2,000 เนี่ยก็ไม่แนะนำเลย แต่ถ้าประมาณสัก 1,500 1,900 ผมว่ามันก็ยังเอาพอมาเป็นสำรองได้
ยินดีต้อนรับสู่ ROV ศัตรูไปด้วยกัน
โอเค โหลดจับคู่นะครับ โอ้โห ปิง <laughs> แดงมากเมื่อกี้นะครับลืมเปิด frame rate นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะทุกคน โอเคนะครับ เมื่อกี้ก็ลืมเปิด frame rate หรือ FPS นะครับ ก็เวลาไม่ได้บวกนะ ประมาณ 44 เอง ทุกคนไม่ถึง 60 frame rate ใส่คาป้อมเลยนะครับ คาป้อมเลยแหละทุกคน 1 kill นะครับผม ประมาณ 44 frame rate นะครับ พอเล่นได้ตาแรกๆ 2 ตาแรกๆนะทุกคน แต่ว่าตาที่มันร้อนตาที่ 3 ที่ 4 ขึ้นน่ะ มันไม่ไหวทุกคน ส่วนมากก็เอามาใช้งานทั่วไปดีกว่านะครับ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ออกดาบตัวนี้น่าจะไหวอยู่
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Nice assisting. An enemy has been defeated.
โตโร่นี่ตีไม่เข้าเลยทุกคน แต่ยังไม่กดใช้ดีกว่านะครับ โอ้โห ไม่ตีแล้วโตโร่นะครับ ตีไม่เข้าเลย ตูเลน ไม่ไหว นี่เรียบร้อยนะครับผม ย้อนฝั่งนู้นน่าจะหลุดหรือเปล่า โอ้โห ลิงมานี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เนี่ยฟาร์มผมมันหลุดนะทุกคน ฟาร์มผมมันหลุด ไอตัวเนี้ยนะ มันน่าจะหลุด
Nice assist. Double kill.
โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะ frame rate ก็ประมาณ 40-41 นะครับ ถ้าตีหนักๆหน่อยก็ลงไปประมาณ 20 เลยนะครับ 20 กว่าๆหรือถ้าแบบเครื่องร้อนเลยเนี่ยก็ลงไปต่ำกว่า 20 ทุกคน <laughs> แหลกๆเลยแหละนะครับผม แต่ก็พอเล่นได้อยู่นะ ประมาณนี้นะครับ 1-2 ตา หรือเวลาเครื่องที่มันไม่ร้อนละกันทุกคน แต่ถ้าเครื่องมันร้อนอย่างเครื่องที่ใครที่ซื้อมามือสองนะ อย่างเครื่องที่ผมซื้อมามือสองแบบเนี้ย มันเล่นไม่ค่อยไหวนานๆนะ แต่ถ้าเล่น 1-2 ตาไหวอยู่ โอเค ตานี้คิวไป 5 คิวนะครับผม 12 assist เลยนะครับ ปกติก็ไม่ค่อยได้เล่น RoV นะทุกคน ผมเล่นไม่เก่งก็ขออภัยด้วยนะ เพิ่งกลับมาเล่น RoV นะครับ เนี่ยไปกับคิตตี้ ยอนยืนให้ตีเลยทุกคน ยอนน่าจะหลุดนะครับ ยอนฝั่งนู้นน่ะ โอ้ยังไม่ได้กดใช้ดาบเลยนะฮะ มา นี่
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy. Double kill.
โอเค ทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมFPS ก็มีขึ้นขึ้นลงๆนะทุกคน แล้วก็ผมใช้เน็ตของค่ายแดงนะครับ ค่อนข้างปิงสัญญาณมันก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับ เน็ตค่ายแดง แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ผมขึ้นให้ดูประมาณนี้แล้วกันทุกคน ก็ไม่ได้ถึงกับอึดมาก เพราะว่าเครื่องมันเป็นมือสองนะครับ แต่ก็เอามาเน้นใช้งานทั่วไปได้ แต่หลักๆเลยเท่าที่เจอก็คือความร้อนนะครับ เครื่องร้อนแล้วก็จะเจออาการแหลกกระตุกละกัน แล้วก็มันมีโหมดเกมให้เรากดเข้าไปเล่นด้วยนะครับ มันจะช่วยในเรื่องของการเล่นเกมได้ดีขึ้น เกมถัดมาเดี๋ยวมาลองเล่นเกม Roblox Roblox นี่ผมก็แปลกใจนะ แล้วก็ เป็นโหมด Footblock Blox Fruits นะครับผม ซึ่งนี่เลยทุกคน Roblox กลับเล่นไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมเล่นต่อจาก RoV 1 ตานะ ทุกคนนี่เลย map นี่เป็น ทะเลเลยอะ <laughs> map นี้เป็นทะเลไปเลยนะครับผม เพราะว่าเครื่องมันร้อนเนี่ยนี่นะฮะนานเลยนะเกือบ1 นาทีนะครับ กว่ามันจะกลับมาเป็น map เขียวแบบนี้ทุกคน ครับน้องๆที่จะ ซื้อมาเล่น Footblock หรือว่า ซื้อมาเล่นเกม Roblox เนี่ยนะครับนี้ผมไม่แนะนำเลยทุกคน ไม่ไหวทุกคนมันแหลกมากนะครับ เครื่องร้อนแล้วก็แบบแหลกมากเลย RoV ก็เหมือนกันนะ ถ้าเครื่องมันร้อนแล้วมันจะแหลกๆแบบนี้นะครับ แต่ว่า RoV อ่ะผมเล่นตาแรกๆไง มันเครื่องยังไม่ร้อนมันก็เลยพอเล่นได้นะครับ แต่ถ้ามาต่อที่ Roblox เลยเงี้ย หรือถ้าเล่นจนเครื่องร้อนแล้วมาเล่น RoV แบบนี้มันก็จะแหลกๆประมาณนี้ นี่ไม่ไหวเลย นี่ขนาด map ที่แบบ map ยอดฮิตเลยนะครับผม นี่คือผมยังไม่ได้ปรับกราฟิกอะไรเลยนะ แบบไม่ได้ปรับอะไรเลย ก็คือเล่นไม่ได้เลย ผมก็มาลองทดสอบเกมหรือเล่นเกมให้ดูกันประมาณนี้นะครับ แนะนำว่าเป็นใช้งานทั่วไปดีกว่าทุกคนไว้ดู YouTube อาจจะซื้อให้ผู้ใหญ่ใช้งาน หรือซื้อเอาไว้ให้ลูกเล่นดู YouTube อะไรเงี้ยก็เล่นเกมสเปคเบาๆยังไหวอยู่นะครับ RoV ก็พอเล่นได้นะ ตาหนึ่งสองตาประมาณนี้